บนพื้นที่ หกร้อยสามสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ของอำเภอราษีไศล เป็นที่อยู่อาศัยของประชากรกว่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน คน ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่เสมือนทรัพย์ในดิน ลำน้ำมูลที่ทอดผ่านก่อให้เกิดสินในน้ำ ที่หล่อเลี้ยงชาวอำเภอราษีไศลทั้ง สิบสาม ตำบล สร้างอาชีพ รายได้ เป็นที่ผ่อนคลาย และประกอบกิจกรรม เกิดเป็นวัฒนธรรมลุ่มน้ำมูล และวิถีชุมชนที่เป็นอัตลักษณ์ของอำเภอราษีไศล
ถึงแม้อำเภอราศีสไลย จะเป็นเมืองที่น่าอยู่ น่าอาศัย ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของตัวเมือง ด้วยความเจริญเติบโตก้าวหน้า ของเศรษฐกิจ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องพึงตระหนักคือ เด็กๆและเยาวชนคนหนุ่มสาวของเรา กำลังเจริญเติบโตในสังคมที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงของสภาพสิ่งแวดล้อม โรคภัยไข้เจ็บ ตลอดจนภัยพิบัติต่างๆล้วนมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ฉะนั้น การเรียนรู้ของบุคลากรด้านสาธารณสุขจึงหยุดนิ่งไม่ได้ จำเป็นต้องเป็นการเรียนรู้แบบพลวัตหรือที่เราเรียกว่า Dynamic Learning
จากการนำกระบวนการ Context Based Learning หรือ ซี บี แอล ซึ่งเป็นการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน มาใช้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน นำไปสู่การพัฒนาสมรรถนะการบริหาร การจัดการระบบสุขภาพระดับอำเภอ หรือ ดี เอช เอ็ม แอล ส่งผลต่อเนื่องสู่การพัฒนาเป็นกลไกพชอ ที่ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนทุกประเด็นปัญหาที่มีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของชาวอำเภอราษีไศล การส่งเสริมพัฒนาเด็กสมวัย สมาร์ทคิด ได้มีกระบวนการพัฒนาเด็กครอบคลุมทั้งด้านพัฒนาการ ด้านทักษะสมองเก้าด้าน และการพัฒนาด้านตัวตน โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ส่งผลให้เกิดตำบลต้นแบบ ด้านการพัฒนาทักษะสมอง สาม ตำบล ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจัดประสบการณ์ตามแผน อี เอฟ มีกระบวนการส่งเสริม อี เอฟ ในโรงเรียนพ่อแม่ และคลินิกสุขภาพเด็กดี ผู้ปกครองมีแนวทางในการส่งเสริมเด็กด้วยเครื่องมือ เจ็ด วิธี สร้างลูกพัฒนาการสมวัย สมองดี มี อี เอฟ จากการประเมินพบว่าเด็กมีสุขภาวะทั้ง สาม ด้านเพิ่มขึ้น และอำเภอราษีไศลได้รับการคัดเลือกเป็นพื้นที่ต้นแบบ การส่งเสริม อี เอฟ หนึ่งในสี่อำเภอของประเทศ การป้องกันปัญหายาเสพติดในชุมชน ทุกตำบลได้ขับเคลื่อนผ่านชมรม To Be Number One ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชมรม To Be Number One บ้านเมืองหมอก ตำบลส้มป่อย ได้ก่อตั้งขึ้นจากการรวมกลุ่มของเยาวชน เพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนเก่ง คนดี มีอุดมการณ์ที่จะสร้างกิจกรรมดีๆ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการสนับสนุนของภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง สร้างเยาวชนต้นแบบของชุมชน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับรางวัลชมรม To Be Number One ในชุมชนที่รักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเงิน จากความมุ่งมั่นในการเพิ่มศักยภาพ และยกระดับการบริการ คปสอ ราษีไศลได้ทบทวนประเมินความพร้อม และจัดทำแผนพัฒนาครอบคลุมทุกระบบ บุคลากรสาธารณสุข นอกจากจะได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการปฏิบัติงานแล้ว ยังได้รับการพัฒนาด้านวิชาการ ผ่านกิจกรรมราศี Research Talk ทุกสัปดาห์ เปิดพื้นที่สำหรับการวิจัย และนำเสนอผลงานวิชาการ จากการพัฒนาคนให้ทุกคนมีคุณค่า สู่การพัฒนาระบบ สู่องค์กรแห่งความสุขที่มีคุณภาพ มีความรัก ความผูกพัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จากองค์ความรู้สู่การสร้างนวัตกรรม Best Practice และนี่คือผลงานความภาคภูมิใจของพวกเรา รางวัล The Best อี เอ็ม เอส เขตสุขภาพที่ สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นตัวแทนเขตสุขภาพที่ สิบ นำเสนอ The Best อี เอ็ม เอส ที่จังหวัดลำปาง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรฐานระบบบริหารคุณภาพห้องปฏิบัติการ แอล เอ มาตรฐาน เอช เอ ยาเสพติด React ครั้งที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตรฐานสนับสนุนระบบบริการสุขภาพ สบส ที่ สิบ ระดับคุณภาพต่อเนื่อง สาม ปี มาตรฐานโรงพยาบาลและบริการสุขภาพ เอช เอ ขั้นที่ สาม ครั้งที่ สี่ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรฐาน คิว เอ ทางการพยาบาล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดาวเดอะเบส เขตสุขภาพที่ สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลองค์กรแห่งความสุข ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรฐาน Green and Clean Challenge ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัล Green and Clean Sub District Health Promoting Hospital ระดับดีเยี่ยม เขตสุขภาพที่ สิบ
ครับตลอดระยะเวลาสองปี ที่ผมได้มีโอกาสขับเคลื่อนงานด้านสาธารณสุขของคปสอราศีสไล และเห็นความสำเร็จที่เกิดขึ้น ปัจจัยสนับสนุนที่สำคัญก็คือการมีบุคลากรที่เข้มแข็ง มีทีมบุคลากรที่ดี มีคุณภาพ บุคลากรทุกคนรู้หน้าที่มีความรับผิดชอบ และมีทีมภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียว การทำงานทุกอย่างทำเป็น Unity Team ผมเชื่อว่าแม้ว่าจะเป็นการเปลี่ยนผ่านผู้บริหาร หรือผู้ขับเคลื่อนสู่รุ่นก็ตาม สิ่งนี้คืออัตลักษณ์ของราศีสไลที่จะยังคงอยู่ตลอดไปครับ
ลำน้ำมูลยังคงอยู่ คู่อำเภอราศีสไลย เป็นทั้งแหล่งเลี้ยงชีพ และบ่อเกิดประเพณีอันดีงาม แต่บางครั้งก็นำมาซึ่งปรากฏการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ องค์ความรู้และทักษะของบุคลากรที่ได้รับการฝึก ได้ถูกนำมาใช้ ภายใต้การบัญชาการเหตุที่ชัดเจน การตอบสนองไว นำพาให้ผ่านวิกฤตได้ ความผันผวนไม่แน่นอนยังรออยู่ในวันข้างหน้า องค์กรของเราพร้อมรับมือ เราจะมุ่งมั่นสู่การพัฒนาและเติบโตอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน เพื่อคุณภาพชีวิตของชาวอำเภอราศีสไลย ด้วยเรือลำนี้